โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมมายกตัวอย่างให้ดูแล้วกันเนาะว่าการที่เราจะใช้นะครับ กรณีที่ใช้สมการลาปลาซหรือปัวซองเนี่ยนะครับ ว่ามันจะมีประโยชน์อะไรนะครับ ในที่นี้คือผมจะยกตัวอย่างนะครับ การใช้ของตัวลาปลาซก่อนแล้วกัน แล้วก็เพื่อเราจะหาอะไรครับ เพื่อเราจะหาตัว ค่าของ capacitance ของระบบต่างๆนะครับ โดยใช้วิธีของ ตัว ลาปลาซหรือว่าปัวซองนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ตัวลาปลาซนะทั้ง3 coordinate นะครับ ตัวลาปลาซนะใช้ลาปลาซทั้ง3 coordinate นะครับ ก็คือพิกัดฉากพิกัดทรงกระบอก แล้วก็พิกัดทรงกลมนะครับ ตัวใช้ลาปลาซนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีว่าวิธีการหาจริงๆมันคืออะไรนะครับ แล้วก็มันจะมีเทคนิคของมันอยู่ครับ นะ เริ่มต้นก่อนเป็นพิกัดฉากนะครับ พิกัดฉากสมมุติว่า ผมมีแผ่นนะ ผมมีแผ่นอันนึงอยู่นะครับ วางอยู่อย่างนี้นะ จริงๆอยู่วางอยู่บนแกนไหนก็ได้นะครับ นะเป็น parallel plate นะครับเพราะตัวนี้มีพื้นที่เป็น S ก็ได้นะ S เท่ากันนะครับ แล้วก็ สมมติว่าผมเขียนแกนเข้าไปนะเขียนแกนเข้าไป ตัวนี้คือ ถ้ามองตัวนี้เป็นแกน z ก็ได้นะครับ อันนี้ให้ z เท่ากับ0นะครับ อันนี้คือ z เท่ากับ d ก็ได้นะครับ ถ้ามันวางห่างระยะทางกันนี่คือ d นะครับ โดยข้างบนเนี่ยผมให้จริงๆมันเหมือนมีศักย์ไฟฟ้าเนาะ ก็เหมือนเราต่อศักย์ไฟฟ้าแหละ ผมให้ตรงเนี้ย v ตรงเนี้ยนะครับเป็น v เท่ากับ v 0ส่วนตัวนี้เหมือนกับเราต่อลงกราวคือ v ตรงนี้เป็นอะไรครับ v เท่ากับ0โวลต์นั่นเองนะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่าอยากถามว่า capacitor ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราจำครั้งที่แล้วได้เราจะพบว่า capacitor ในกรณี parallel plate นะส่วนระหว่างตรงนี้มี epsilon อยู่นะ epsilon 0 epsilon r อยู่ก็ได้นะครับ C เนี่ยมันจะเท่ากับอะไรครับ ถ้าจำได้ C ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ epsilon 0 epsilon r S พื้นที่หารได้เลยที่ d นะ นี่ถ้าเราใช้ตัว Laplace ดูซิว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่า นะครับ ทีนี้กรณีที่เป็น พิกัดฉากเนี่ย Laplacian มันเท่ากับอะไรครับ คือ v diff order 2นะครับ2อันนะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับ เนื่องจากมันมีเฉพาะอะไรครับ เปลี่ยนแปลงเฉพาะด้านแกน z เพราะนั้นพจน์นี้กับพจน์นี้ก็ไม่ได้ใช้ เราก็จะเหลือแค่อะไรครับ ก็จะเหลือแค่ dimension เดียว นะ สมการก็จะง่ายขึ้นนะครับ ในโจทย์ในทางปฏิบัติในทาง จริงๆแล้วมันอาจจะมี2 dimension หรือ3 dimension ก็ได้นะครับ การแก้สมการ diff equation ก็จะยากขึ้นนะครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ยกรณีเนี้ยก็จะมีแค่ dimension เดียว นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำไงครับ ก็ทำการ integrate ทั้งสองข้างนะ ก็ integrate ทั้งสองข้าง นะครับ นะ ก็จะได้อะไรครับ ก็ได้ค่าคงที่ออกมาค่าหนึ่งก็จะได้ จริงๆ เขียนเป็น d ก็ได้นะครับ เขียนเป็น dv ก็จะเหลือค่าอะไรครับ dv by dc นะครับ ก็จะได้ค่าตัวแปร z นั่นแหละออกมา แต่ว่ามันคูณ0เข้าไปก็แล้วก็บวกค่าคงที่เวลาเราเหมือนเรา integrate นะ integrate x dx integrate a อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ x กำลังสองบวก c คือต้องมีค่าคงที่นี้ แต่ว่าข้างนี้มันเป็น0นะคือ integrate มาได้ z คูณกับ0นะครับ แล้วก็บวกกับ c ในที่นี้ผมเขียนเป็น a แล้วกัน เป็นค่าคงที่ค่าหนึ่ง นะยิงทีนี้คือ z คูณกับ 0 บวกกับ a นั่นเองนะนี่ก็0ออกไป นะครับ แล้วก็ integrate อีกครั้งหนึ่ง integrate อีกครั้งหนึ่งก็ได้เลยครับ คือหรือเราย้ายก็ได้ dv เท่ากับ integrate a dc อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือตัวนี้ย้ายไปก็ได้นะครับ ย้ายข้างมาก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้ v เท่ากับอะไรครับ a c บวกกับค่าคงที่ค่าหนึ่ง b นะครับ หรือแล้วถ้าเราจะเขียนตัวนี้ก็คืออะไรครับ ตัวนี้จริงๆแล้วมันก็คืออะไร มันก็คือ v เนี่ยเป็นฟังก์ชันของ c หรือของ z ตัวเดียวนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับอะไรครับ a c บวกกับ b นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเบื้องต้นวิธีการทำคืออะไรหนึ่งก็คือเราต้องดูโจทย์ปัญหานะครับ เราว่ามันอยู่ในพิกัดอันไหนนะครับ แล้วก็เลือก พิกัดให้ถูกต้อง แล้วก็ทำการอะไรครับทำลาปาเชียนนะครับ ดูว่ามันเป็นปัวซองหรือว่าลาปาสแต่ที่เราใช้ลาปาสด้านขวามือก็เป็นศูนย์แล้วก็ทำการ integral เข้าไปนะครับ ผลของการ integral ก็จะได้คำตอบเบื้องต้นมาคืออะไรครับ a เป็นค่าคงที่ค่าหนึ่งแล้วก็ c ก็คือ เป็นตัวแปรที่มันขึ้น กับ ทิศทางของศักย์ไฟฟ้า แล้วก็บวกกับค่าคงที่อีกค่าหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ เราต้องหาอะไรครับ หาค่า boundary condition boundary condition นะครับ ถ้าเป็นในทางคณิตศาสตร์ก็คืออะไรครับ หาอะไรครับ ตัว เหมือนกับอะไรครับ ค่าเริ่มต้นของมันนั่นแหละว่า หรือว่าค่าขอบเขตของมันนะ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเพื่อเราจะหาค่าอะไรครับ หาค่า ตัวแปรที่เหลือนะครับ เพราะนั้นเราดูจากตัวนี้เราจะพบว่าอะไรครับ v จะมีค่าเท่ากับ 0 เมื่อ z เท่ากับอยู่ตำแหน่งอะไรที่ 0 เพราะมันต่อตรงกราว นะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา v เท่ากับ 0 เข้าไปแทนในนี้ในทำสมการนี้นะครับ v เท่ากับ 0 ก็ได้เท่ากับ 0 เท่ากับ a เมื่อ z เท่ากับ 0 บวกกับ b นะ เพราะฉะนั้นจากสมการนี้เราก็ได้ b เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ 0 นั่นเอง นะ ต่อมา ในกรณีที่ z เท่ากับ d v เท่ากับอะไรครับ v เท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่งคือ v 0เช่น 5 โวลต์ 10 โวลต์อะไรก็ว่าไป นะมันเหมือนเราต่อศักย์ไฟฟ้าตัวเนี้ยเป็น 5 โวลต์ 10 โวลต์อะไรก็ว่า ก็จะได้ v เท่ากับ v 0เราก็เอาตัวนี้เข้าไปแทนในสมการนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้ v 0ก็เท่ากับ a แทน z ด้วยอะไรครับด้วย d บวก 0 อยู่แล้วเพราะ b เท่ากับ 0 เท่านี้ เพราะนั้น a ก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ v 0หารด้วย dd นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ศักย์ไฟฟ้าคือ v เท่ากับอะไรครับ v 0หารด้วย d คูณกับ c โวลต์นะครับ เพราะนั้น v เป็นฟังก์ชันของ z อย่างเดียวก็ได้ เขียนให้มันเคลียร์ก็ได้นะครับโวลต์นะครับ พอเราได้ v เสร็จแล้วปุ๊บ อย่างที่ผมบอกคือตัวอย่างจริงๆมันหาได้หมดนะ อย่างเช่น เดี๋ยวผมยกให้ดูก็ได้ เราต้องการหา e e เท่ากับอะไร e ก็เท่ากับลบ grad v เนื่องจากมันมีพารามิเตอร์แค่ z อย่างเดียว การ grad ก็คือการอะไรครับ ก็คือการ diff v เทียบกับ z แล้วก็ทิศทาง az แค่นั้นเองนะก็จะได้อะไรครับ ลบ v 0หารด้วย d diff z เทียบ z ก็ได้ 1 นะครับ วันนี้ก็จะเป็น ac เข้ามานะโวลต์ per เมตรนะ จะหา d ก็ได้ d ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ epsilon e นะก็ได้แล้วครับ v 0 d epsilon นะ แล้วก็ ac นะครับนะคูลอม per ตารางเมตรนะครับ ก็ได้นะครับ ทีนี้สมมติว่าเราต้องการหาอย่างที่ผมบอกคือเราต้องการหาอะไรครับ เราต้องการหาค่า capacitor ค่า capacitance โทษที C เนี่ยก็เท่ากับอะไรครับ Q หารด้วยอะไร หารด้วย V นั่นเองนะแต่ที่นี้เรารู้แล้วเรารู้ V แล้ว V เท่ากับตัวนี้เห็นไหมตัว V ที่เราได้เนี่ยก็คือเท่ากับตัวนี้ เราขาดอะไรครับ เราขาด Q Q คือประจุรวมทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น parallel plate เราก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ ตัวนี้มันเป็น d ใช่ไหม d เพราะนั้นถ้าเราเอาจริงๆก็คือ integrate d dot ds ก็เท่ากับอะไรก็เท่ากับ q หรือพูดง่ายคือเอา d คูณกับ delta s นะก็เท่ากับคูณกับ s เฉยๆก็ได้ก็เท่ากับ q เหมือนกัน เพราะฉะนั้น d ตัวนี้เราได้ d แล้วตัวนี้นะครับ d จากตัวนี้เราก็เอาเป็นปริมาณสเกลาก็ได้เท่าไหร่ครับลบ v 0หารด้วย d คูณกับ epsilon นะครับ จริงๆถ้าเป็น epsilon อากาศก็จะเป็น epsilon 0เฉยๆก็ได้แต่ในที่นี้ผมตัวนี้ผมยกกำลังเป็นก็แล้ว0กับ epsilon r เนาะ r นะครับวันนี้ผมเขียนเป็นปริมาณสเกลาแล้วกันนะครับ เพราะนั้นถ้าเราต้องการหา q ก็เอา d คูณกับ s นะครับ ก็จะได้เป็นลบ v 0 d epsilon 0 epsilon r คูณกับพื้นที่ตัวนี้ก็คือ s เข้าไปนะครับ คือ q เครื่องหมายเนี่ยมันเป็นลบเป็นบวกได้ เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวไอ้ข้างบนเนี่ยมันควรจะเป็นบวกถูกไหมไอ้ข้างล่างก็จะเป็นนะครับเป็นลบนะครับ แล้วก็มีสนามไฟฟ้าออกมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราหา C ก็คือเราเห็นไหมครับว่าจะใช้ค่า absolute ก็คือเป็นค่าที่มันเป็นบวกอย่างเดียวก็จะได้อะไรครับ v 0หารด้วย d epsilon 0 epsilon r s นะครับ นะผมก็ใส่นี่เข้าไปหารด้วย v 0 v 0มีค่าเท่าไหร่ครับตัวนี้ หารด้วย v 0นั่นเอง เพราะว่าค่าตัวนี้คือค่า v ของมันที่เราใส่ไปคือเอา v 0ลบ0ก็ได้เป็น v 0ค่าหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น v 0ตัดกับ v 0ออกมาเพราะฉะนั้น c ที่เราได้ก็คือเท่ากับอะไรครับ epsilon 0 epsilon r s หารด้วยอะไร d นะ ซึ่งเป็นไงครับ มันเหมือนกับตัวนี้ไหมเหมือนกับในตอนเบื้องต้นที่เราจำใน กรณี parallel plate ได้เลย นะซึ่งเราจะพบว่า วิธีการโดยใช้ตัวลาปลาซเนี่ยนะครับเราจะเริ่มต้นจากการ อะไรครับวิเคราะห์โจทย์หรือว่าดูจากโครงสร้างของโจทย์ก่อนนะครับแล้วเราก็จะหาอะไรออกมาได้ครับศักย์ไฟฟ้าออกมาพอเราได้ศักย์ไฟฟ้าเนี่ย ความสัมพันธ์ของศักย์ไฟฟ้ากับสนามไฟฟ้าก็คือการใช้อะไรครับ gradient ของ V พอเราได้ V เราก็จะได้ E พอได้ E ก็เราจะหาอย่างอื่นได้หา D ได้หา อะไรครับหา Q ได้หาค่าเก็บประจุได้นะครับเดี๋ยวตอนแรกผมนึกว่าจะทำ3อันทีเดียวเสร็จปรากฏว่า อาจจะได้แค่พิกัดเดียวก่อนเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอหน้าทีนี้มีคนถามว่าถ้ามันอยู่ใน dimension อื่นล่ะอย่างเช่น อยู่ใน dimension ของ อะไรครับของแกน ไม่ใช่แกน z อ่ะถ้าตรงนี้มันเป็นแกน y ล่ะ นะก็ได้เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ จะเป็นแกน x แกน y หรืออะไรก็ตามถ้ากรณีที่เป็น dimension เดียวเนี่ยคำตอบมันจะเหมือนกันหมดเลยโดยเฉพาะค่า capacitor เนี่ยจะไม่ขึ้นกับแกนนะครับแต่ค่าของทิศทางของศักย์ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะตัวนี้ก็อาจจะเป็นอะไรครับก็จะเป็น v ตามแกน y นะ ก็เป็น y แทนนะครับในสนองในแกน e ก็จะเป็นอะไรครับ e ก็จะกลายเป็นลบ อะไรครับ v 0หารด้วย d นะครับแล้วก็เป็น ay แทนถ้าเป็น ax ก็จะเป็นถ้าเป็นตามแกน x ก็จะเป็น ax แทนเข้าไป นะครับ ในทำนองเดียวกันจริงๆแล้วถ้ากรณีในพิกัด ทรงกระบอกถ้ามันขึ้นกับ z อันเดียวนะมันวางตามแนวแกน z คำตอบของสมการอันเดียวนะครับผมเน้นย้ำว่าแค่อันเดียวนะครับคำตอบของสมการก็จะเหมือนเดิม ก็คือเป็น vz ตามนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมมายกตัวอย่างของตัว cylindrical ให้ดูปกติมันจะไม่ได้ไปตาม z มันจะไปตามโลนะตามแนวรัศมี นะเดี๋ยวไปดู วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ